คนไหนที่เธอช่วยพ้นจากความตายได้คนนั้นคือนาคู
โอ้ยเจ็บในพุงโอ้ยโอ้ยเจ็บในพุงโอ้ยโอ้ยพี่เปียกเป็นยังไงบ้างพี่เปียกโอ้ยโอ้ยเจ็บในพุงโอ้ย โอ้ย
อาจารย์กับตะก้อยแคลงครับแสดงว่ามันตึงเกณฑ์ตายเลย ชาติปรีด ว่างหรือบุนุ่มตีบลงมา ไม่ใจตีบมันปลักกูดอก ปลักปลูกเว้นรอยเกือกอยู่หน้าอก
มันปลักกับตีน
ไอ้อันเลยตีบแหม่มปลักกับตีน
บายไตบายเลยเปียกนี่ เหนื่อย
เนี่ยไปตื้มน้องตีบุบนเลย
จ้ะท่านอาจารย์อาท่านอาจารย์จ๊ะ
ปันปลื้อลูก
วันนี้ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรบ้าง
กันนี้ลูกพ่อมีเรื่องสำคัญ และจะบอกว่าที่บุบนตัวเรียนจบวิชาความรู้แล้ว ที่นี่วันนี้พอจะแล้วประวัติความเป็นมา ของที่บุบนในตื่นได้ทราบ ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนและทำไมถึงมาอยู่ในวัดของพ่อ
หนูเป็นใครเด็กจ้ะท่านอาจารย์
หาตั้งใจฟังลูกนะ เธอนี่ไม่ใช่คนธรรมดา เมื่อชาติที่แล้วเรือดีตชาติ เธอนี่เป็นนางกว่าที่อยู่บนช่วงสวรรค์
บอกถึงวันแล้ว
อ้าว เฮ้นางเงินแหน่งได้เพื่อ
หนูนี่เป็นนางฟ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์
ตุกตรงลูก สาเหตุที่เธอได้มาเกิดอย่างลูกมนุษย์ก็เนื่องจากว่าเธอทำผิดกฎของสวงสวรรค์ เธอลักลอบได้เรียกกับตีพระบุตร ทีนี้องค์มินทราธิราชจับได้ก็เลยทราบไปเธอมาเกิดอย่างลูกมนุษย์ ให้เธอมาเกิด เพื่อจดใจกรรม ที่นี้วันนี้พอจะให้ที่วนเดินทาง เพื่อไปแก้ไขในปัญหาชีวิต
เป็นยังไงเด็กจ้ะท่านอาจารย์
ให้เธอเดินทางไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ให้รอดพ้นจากความตายลูก ให้
ให้หนูไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตาย
ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเหมือนว่าเธอช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตายได้ถึงสามครั้ง เธอก็สามารถที่จะกลับไปจุติอย่างช่วงตะวันได้เช่นเดิม แต่เธอจำไว้ลูกนะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่เธอช่วยเหลือรอดพ้นจากความตายได้เป็นคนแรก ผู้ชายคนแรกที่เธอช่วยเหลือ ผู้ชายคนนั้นคือนาคูลูก
ผู้ชายคนแรกที่หนูช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความตายคนนั้นคือนาคู่ของลูก
โตกตองแล้วลูก
แล้วมีผล
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยลูกคนไหนที่เธอช่วยพ้นจากความตายได้คนนั้นคือนาคู
โอ้ยเจ็บในพุงโอ้ยโอ้ยเจ็บในพุงโอ้ยโอ้ยพี่เปียกเป็นยังไงบ้างพี่เปียกโอ้ยโอ้ยเจ็บในพุงโอ้ย โอ้ย
อาจารย์กับตะก้อยแคลงครับแสดงว่ามันตึงเกณฑ์ตายเลย พันเปลือเปียก
จะได้อย่างอย่างจัวแล้ว
เออ ใครมาเจ็บเลยมันกูแน่นเองต่อเดียว ที่นี่ลูกการเดินทาง พอกลัวว่าเธอนี้ จะได้รับอันตรายเพราะเธอเป็นสุภาพสตรี แล้วก็วัยรุ่น มันอาจจะมาจีบเกี่ยวปาราตีเธอได้
แล้วจะไปยังไงเดี๋ยวจะท่านอาจารย์
ฮะเดี๋ยวลูกพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเธอ
อะไรดิจ๊ะ
เดี๋ยวเธอโรลูกโผไม้ ถ้าเธอได้สิ่งนี้อำพรางตัวเองเนี่ยเธอจะปลดปล่อยจากผู้ชายเกี่ยวปาราสีโอ้ ไอ้ร้อยเปียกอาจารย์ออกมา
จะต้องใช้กราบเมียหรือที่ นี่คืออะไรเด็กจ๊ะ
นี่คือเสื้อครอของคุณจราลูกนะ เธอยินดีที่จะรับไหมลูก
ลูกยินดีที่จะรับจ้ะ
หากนั่งตั้มจิตใจสงบเดี๋ยวพอจะว่ากาตาสู้ไหม
จ้ะท่านอาจารย์ พอจะช่วยนารีเหนื่อยหน้าดังที่คิด เราปกปิดจนจำกัน คือกิเลสและตัณหา ไงเธอนั่งรับจิตภาวนาแล้วตาท่วมร่างใหญ่จะระ ออด้วยกาตาประโยคี
หาตั้มจิตใจสงบแล้วว่าตั้มโพลูก พุทธังสวมใส่
พุทธังสวมใส่
ธัมมังสวมใส่
ธัมมังสวมใส่
สังฆังสวมใส่
สังฆังสวมใส่
หาไปใส่ลูก เรียบร้อยลูก
เรียบร้อยจ้ะท่านอาจารย์
หาตกแต่งให้ก้าวรูปก้าวทรงลูกนะ
ขอบพระคุณมากจ้ะท่านอาจารย์ โอ้เมื่อพลิกดูกะรู้เต ว่าควันเมเตอเปลี่ยนแรง ขอบพระคุณมากจ้ะท่านอาจารย์
เรียบร้อยลูกนะ ที่นี้เดินทางออกจากสำนักในวันนี้เลย
จ้ะท่านอาจารย์
แต่เจ็ดวันถ้าเธอไม่พบกับผู้ใดที่ให้เธอช่วยเหลือ ก็เดินทางกลับเข้าสู่สำนักเสียก่อน
จ้ะท่านอาจารย์
อ่ะไปลูก